สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่คลิปเสียงสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทย โดยอาจารย์หน่องณัฐนัย โล่ห์สุวรรณจากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC พบกันเป็นประจำทุกวันกับเรื่องราวชวนคิด แนวทางการดำเนินชีวิต วันนี้เสนอเรื่อง เทคนิคการติดตามลูกค้าอย่างมีศิลปะ ทุกท่านครับ ในโลกยุคปัจจุบันการค้าขายยังคงเป็นส่วนสำคัญมากๆในการที่จะสร้างชีวิต การสร้างบ้านเมือง การสร้างชาติต่างๆนะครับ คนทุกคนหนีไม่พ้นเรื่องของงานค้าขายไม่ว่าจะบทบาทอะไร การติดตามลูกค้าเก่า การติดตามลูกค้าใหม่ ก็เป็นสิ่งสำคัญที่ควรจะต้องมีการวางแผน วันนี้ครูบาอาจารย์สอน 10 เทคนิคการติดตามลูกค้าเอาไว้ให้ดังต่อไปนี้ครับ 1. จัดกำหนดการติดตามลูกค้าให้ชัดเจน เปรียบเสมือนมีทิศทางให้ก้าวเดิน 2. วางแผนการพูดให้สะกิดใจ อันนี้เรื่องราวเกี่ยวกับอารมณ์ล้วนๆนะครับ 3. สื่อสารในลักษณะของการมีข่าวดีมาบอก 4. มีข้อเสนอที่น่าสนใจ ทำให้คนมีความรู้สึกฉุกคิด 5. ครับ หากเป็นนักขายก็ควรจะนัดหมายเข้าเยี่ยมพบแบบเห็นหน้าบ้าง 6. ตั้งคำถามเป็นครับ ยกตัวอย่างเช่น สะดวกช่วงไหนนะครับ และอื่นๆที่เราสามารถเตรียมการได้ 7. มีระยะเวลาในการติดตามได้เหมาะสม ไม่จี้มากจนเกินไปจะสร้างความอึดอัด ไม่ห่างนานเกินไปจนเกิดการลืมเลือน 8. ครับ เข้าใจในกฎ นั่นคือการใช้ค่าเฉลี่ย 9. สร้างความต้องการ ค้นหาความต้องการ 10 ครับ ทำให้ไม่อยากจะพลาด นั่นก็คือสร้างความรู้สึกอยากครอบครอง ฉะนั้นครับ ผู้คนโดยธรรมชาตินั้นไม่ชอบถูกขาย แต่ผู้คนนั้นมักกระหายเป็นผู้ซื้อ การที่เรานั้นสร้างความต้องการอยากให้ครอบครองสิ่งของที่เรานำเสนอหรือไปขายหรือติดต่อนั้น ถือว่าเป็นทักษะ เป็นศิลปะ เป็นเทคนิคดีๆที่ควรจะมี และนี่คือเรื่องราวดีๆที่สถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC นำมาส่งมอบอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ วันนี้ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุข สนุกกับการดำเนินชีวิต พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีทุกๆท่านครับ